สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้เรามีพ่วงรถไถเดินตาม คุณภาพดี คุณภาพสูง มาเสนอให้พี่น้องได้รับชมครับผมถ้าใครสนใจครับ คอมเมนต์เข้ามาเลย เอามาคุยกันได้ครับผม ไปครับ เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งครับผม นี่เลยครับผมพี่น้อง เบิ่งสภาพครับ คันเขาบ่ทนทานจริง คุณภาพบ่ดีบ่อยู่บ่ฮอด มื้อนี้ครับผม มาเบิ่งเหล็กครับ เข้ามาใกล้แล้วครับมือกล้อง เบิ่งเหล็กแต่ละเส้นครับ สนิมกินทุกเส้นครับผม เบิ่งข้างล่างครับ แสดงว่าความทนทานของเขา สุดยอดครับ ขนาดสนิมกิน เขายังอยู่บ่ได้ครับ รูปทรงลักษณะสวยงามครับพี่น้อง นี่เป็นนี่คือความโดดเด่นของเขาครับ สวยงามครับ ความทนทานบ่ต้องพูดถึงครับ สุดยอดอยู่แล้ว มาเบิ่งยางครับ ยางมันทุกอย่างดีครับ สนิมกินทุกโตครับน็อต พี่น้องครับ ความโดดเด่นของเขาอีกอย่างหนึ่งครับ คือกันกระแทกครับพี่น้องเขามาเบิ่งครับ กันกระแทกครับ หรืออีกอย่างหนึ่งเขาเอิ้นว่า safety ครับผม บ่ให้มันเคลื่อนมองนั่งเขาครับบ่ให้มันเคลื่อนมากมายครับบ่ให้มันกระแทกหลายครับ เบิ่งตัวล็อกเขาครับ สุดยอดเลยครับ เป็นธรรมชาติเลยครับ ตัวล็อกเขา สุดยอดครับ ทั้งหมดทั้งมวลครับ ผมเสนอราคาอยู่ล้านห้าครับผม แต่ว่ามีคนติดต่อเข้ามาแล้วครับ บ่ได้กันครับผม
เขาให้พ่อหลายปานใดล่ะ
เพิ่นให้พอแปดร้อย ราคาบ่ได้กันเลยบ่ได้ตกลงนะครับ แต่ว่าถ้าใครสนใจก็คอมเมนต์มาถามเขาได้ครับ คนไทยเฮาครับ มีส่วนลดส่วนหยังเฮาคุยกันได้ครับ ราคาถ้าไปกันได้ก็ โอเคครับผมอ้าวลืมลืมครับ พิเศษพิเศษครับ โปรโมชั่นพิเศษนี่ครับ ของแจกของแถมครับ สายรัดแบบพิเศษครับ คุณภาพบ่ต้องพูดถึงครับ เด็ดคือกันครับนี่ ใส่งานมา น่าจะทนทานครับ น่าจะหลายเติบแล้วครับ ใส่งานมานี่ เบิ้งครับ สภาพเขาครับ แถมไว้เพื่อว่า ถ้าเขาขนของหลายครับบรรทุกหลายครับ มันสูงเกินไปเขาก็ใส่สายรัดครับผม มีให้สองเส้นครับสองสีครับ บ่ต้องเลือกครับ แถมไปทั้งสองเส้นครับ อย่าลืมครับ ถ้าใครสนใจคอมเมนต์เขามาเลยครับ ขอบคุณทุกการรับชมครับผม คลิปหน้าเจอกันไหมครับ สุดยอดครับผม